ก็กราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับพบกับผมนะครับกับช่อง TCNT นะครับหลังจากที่หายไปโคตรนานเลยนะครับวันนี้นะครับเราก็มาพบกับเกม พับจีไส้กรอกนะครับผมไม่รู้จักชื่อภาษาอังกฤษนะแต่มันเป็น PUBG เวอร์ชันไส้กรอกนี่แหละครับก็เข้าไทยแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ตอนที่ผมเล่นนะครับเจอคนไทยเยอะมากเลยนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนตั้งค่า เบื้องต้นนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากโหลดนะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์คลิปที่ผมสอนโหลดไว้ใต้คลิปนะครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้เล่นเกม Free Fire เลยครับเปลี่ยนมาเล่นเกมนี้แทนครับกะว่าจะ cast เกมนี้ลง YouTube นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะรุ่งหรือเปล่านะครับก็มันต้องลองดูนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาตั้งค่ากันเลย นี่นะครับพื้นฐานนะครับฟังก์ชันผู้ชมครับโหมดปืนลูกซองต่อเนื่องครับดึงสลักเพื่อยิง นี่ครับซ้ายบนยิงนะครับผมเปิดไว้ตลอดนะครับ ปุ่มด้านขวาเล็งปืนก็เปิดไว้ตลอดนะครับผม นี่ครับกดทีเดียวเพื่อปืนเล็งนะครับผมเปิดทั้งหมดนะครับแล้วก็ไจโรเปิดปิดได้ตลอดนะครับผมเปิดเฉพาะ scope นะครับมันจะได้เล่นง่าย นี่ครับอันนี้เอียงตัวยิงนะครับนี่ครับเปิดไว้ตลอดนะครับ อันนี้โน้มเอวยิงนะครับท่ายิงโคตรเท่เลยครับเดี๋ยวผมไปให้ดูในเกมนะครับอันนี้นะครับ แล้วก็ท่ายิงอย่างมั่นใจนะครับเหมือนกันเลยครับเดี๋ยวดูครับแล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นเปิดประตูอัตโนมัตินะครับอันนี้นะครับเป็นแสดงหมวกหรือว่าไม่แสดงก็ได้นะครับแต่ผมเปิดไว้ตลอดนะครับเพราะว่ามันจะได้เท่นะครับแสดงหมวกแสดงกระเป๋านะครับ นี่ครับส่วนปรับนะครับ นี่ครับให้ทุกคนมาปรับตามที่ทุกคนถนัดเลยครับผมปรับประมาณนี้นะครับก็ผมเล่นแบบนี้ถนัดนะครับผม เราต่อไปนะครับยานพาหนะนะครับก็ตามนี้เลยนะครับใครถนัดแบบไหนก็ปรับเลยครับอันนี้ก็คือความไวนะครับผมนี่ครับ ปรับแล้วแต่ทุกคนนะครับไม่จำเป็นต้องเอาตามผมก็ได้นะครับผมและนี่ก็คือการเก็บนะครับ ถ้าเราโหลดมาใหม่ๆนะครับมันจะเก็บปืนพกอัตโนมัติให้เรานะครับแต่ผมไม่เอานะครับผมปิดไปเลยครับเพราะว่า โคตรยุ่งยากครับผมคือไม่ถนัดเลยไม่เอาปืนพกยิงเขานะ ส่วนภาพนะครับก็ภาพสนามรบก็ผมเอายอดเยี่ยมนะครับรายละเอียดสนามก็ ชมแมตช์นะครับแล้วก็ การตั้งค่า frame rate ก็ผมเอาสูงมากเลยครับ ส่วนเสียงนะครับก็ประมาณนี้เลยครับเกมนี้นะครับข้อเสียมันก็คือเวลาเราเปิดไมค์กับเพื่อนนะครับเสียงเรากับเสียงเกมจะเท่ากันเลยนะครับทุกคนต้องมาปรับตรงนี้นะครับให้เป็นเสียงไมโครโฟนแล้วก็เสียงลำโพงนี่เต็ม100นะครับส่วนเสียงเกมนี่ประมาณ50นะครับแต่ผมเปิดไว้100นะ นี่ก็คือความเป็นส่วนตัวนะครับห้ามรบกวนหรืออะไรประมาณนี้นะ อนุญาตให้เพื่อนดูการต่อสู้นะครับ เดี๋ยวเราไปโหมดฝึกซ้อมกันเลย
นี่ครับพอเราเข้ามาโหมดฝึกซ้อมนะครับในภายในแมปนะครับก็จะมีลูกบอลแบบนี้นะครับมันสามารถขี่ได้นะครับมันจะเดินเร็วโคตรเร็วเลยครับแต่มันก็แตกได้นะครับมันก็มีวันแตกเหมือนกันนะ นี่ครับผมส่วนนี้ก็คือฝึกนะครับใครอยากฝึกก็คือมาฝึกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงที่ผมปรับเมื่อกี้นะครับ โน้มตัวยิงอะไรแบบนั้นนะครับคือท่ายิงมันเท่มากเลยนะ ทุกคนรอดูนะครับ นี่ครับท่ายิงมันครับโคตรเท่เลยครับเนี่ย โหประมาณนี้เลยส่วนเอียงตัวยิงก็เหมือน PUBG เลยนะครับเนี่ย จะแสดงรูปปอดไว้ด้วยผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่ามันคืออะไรหรือว่ามันเหนื่อยก็ไม่รู้นะครับเนี่ย แบบนี้ฮะ กระโดด2ครั้งเพื่อตีลังกานะครับแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวถ้าใครอยากโหลดเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์อีกคลิปไว้ ใต้คลิปนะครับผม นี่นะครับถ้าสมมุติว่า UFO นี่นะครับถ้าเราเห็นมันขึ้นเป็นลูกศร อะไรเอ่ยตรงแมปนะครับให้เราไปเก็บนะครับมันจะสุ่มนะครับมันจะมี UFO แล้วก็ดาบสายรุ้ง แล้วก็หุ่นยนต์นะครับแล้วก็ มังกรนะครับมันจะ drop แบบสุ่มนะครับ ก็คือมังกรกับ UFO นี่โกงมากนะครับ UFO นี่แม่งโคตรเร็วเลยครับ มันเร็วจริงนะ นี่ครับมันก็จะประมาณนี้เลยความเร็วของมันนะครับเอาไว้จุกได้นะ ก็ตามนี้เลย ส่วนรถก็มีประมาณนี้ครับอันนี้ก็มารีวิวแมปฝึกซ้อมคร่าวๆนี่ครับอีกหนึ่งอันครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเราไปเก็บตรงลูกศรอะไรเอ่ยนะครับนี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ มันสามารถกดตอนแรกมันจะเป็นหุ่นยนต์นะฮะแล้วให้ทุกคนกดตรงเนี้ยตรงเปลี่ยนแมกกาซีนปืนนี่นะครับ มันก็จะเป็นรถแบบนี้ครับมันนั่งได้4คนถ้าเป็นหุ่นยนต์มันนั่งได้แค่คนเดียวนะ และนี่ก็คือหมูครับผมไฮไลท์เด็ดนะครับแม่งโคตรเท่เลยครับ นี่ครับ ก็คือมันขี่ได้นะครับทุกคน ก็ถ้าใครเห็นก็ขี่เอาไว้เล่นกับแฟนหรือเอาไว้เล่นกับใครก็ได้นะครับเอาไว้ปั่นนะครับเนี่ย โคตรเท่เลย เท่มากๆนี่ครับ เท่จริงๆนี่ครับมังกรนะครับเดี๋ยวผมไปให้ดู นี่ครับมันก็จะเป็นมังกรแบบนี้นะครับตรงเครื่องหมายอะไรเอ่ยนะครับก็มันสามารถพ่นไฟได้นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าปุ่มพ่นไฟมีตรงไหนนะครับ นี่ไงครับปุ่มพ่นไฟนี่ครับมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ก็สนุกนะครับเกมนี้สนุกผมบอกเลยถ้าเข้า Play Store ไทยนี่ก็ ยอดโหลดนี้เยอะแน่นอนนะครับผมสเปคต่ำก็เล่นได้นะครับผมเกมนี้นะครับไม่จำเป็นต้องสเปคแรงนะครับเพราะว่าสร้างขึ้นมาไม่ใช่จริงจังหรือว่าอะไรนะครับสร้างขึ้นมาเล่นเพื่อขำๆนะครับแต่ อนาคตก็อยากให้มีการแข่งเกมนี้เหมือนกันนะครับผมว่าน่าจะสนุกน่าดูนะครับ PUBG ไส้กรอกนะครับนี่ น่าจะสนุกครับถ้ามีการแข่งนะครับ ก็คือสนุกนะครับ ก็ ลิงก์ดาวน์โหลดมันก็จะโหลดในแท็บนะครับผมไม่รู้ว่ามันเข้า Play Store ไทยหรือยังครับแล้วก็ iPhone นี่ผมยังไม่รู้นะครับว่าโหลดยังไงเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ iPhone นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองถามเพื่อนผมดูแล้วก็เอาทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับว่าเพื่อนโหลดยังไงนะครับก็ตามนี้นะครับผม ก็ถ้าใครสนใจคลิปนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ